ศาสนาที่ดีต้องอยู่กับความเปลี่ยนแปลงให้ได้ครับศาสนาที่อยู่กับความเปลี่ยนแปลงไม่ได้เป็นศาสนาที่ไม่รอดครับผมถามหน่อยทุกวันนี้มีใครยังใช้หนังสือบุตรสมุดข่อยอยู่ไหมฮะโลกมันเปลี่ยนไปแล้วไงฮะทำไมเราจะต้องแช่อิ่มศาสนาเอาไว้กับเหมือนมะม่วงเหมือนมะดันศาสนานะครับไม่ใช่มะม่วงไม่มะดันเราไม่จำเป็นต้องแช่อิ่มศาสนาก็ได้
เราจะไลฟ์ทุกวันไลฟ์ให้ขิดกันไปข้างนึงนะฮะ
พี่นึกก่อน
หลวงพี่ หยุดคำคอนสภาพ
คำสั่งสอนของสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเป็นของสูง การที่จะมาประดิษฐ์เป็นถ้อยคำตลกขบขันเนี่ยมันไม่ใช่ หน้าที่ของสงฆ์ไม่น่าจะเหมาะสม
ไม่น่าจะเหมาะสมนะครับ
สวัสดีครับผมจตุรงค์จงอาสาครับทำงานด้านศาสนามาทั้งชีวิตครับ เหมาะสมกับไม่เหมาะสมผมว่าไม่ใช่ปัญหาของพวกเรานะฮะคุณจะเอาอะไรมาเป็นเกณฑ์วัดทุกศาสนาบนโลกผมไม่ได้พูดแค่ศาสนาพุทธอย่างเดียวมันมีฟังก์ชันงาน2ฟังก์ชัน ซึ่งต้องทำควบคู่กันฟังก์ชันงานเผยแผ่ กับฟังก์ชันของการ บำรุงรักษาและคุณไม่สามารถข้ามเส้นกันได้เพราะว่าคุณเอาอนุรักษ์มาไว้ที่ฝั่งเผยแผ่ปุ๊บศาสนาคุณจะเป็นศาสนาดักดานทันทีดังนั้นคือสองขาเนี่ยมันต้องไปคู่กันเผยแผ่คือเผยแผ่ฮะก็ต้องให้เสรีนิยมเขาจัดการออกไปเพราะมันต้องเสรีแต่ในขณะฟังก์ชันของการทนุบำรุงรักษาก็ต้องให้อนุรักษ์นิยมก็ทำซึ่งมันคนละส่วนงานกันครับ ท่านไพวันเองก็เป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมนี้ก็คืออุตสาหกรรมในการผลิตเด็กจากโรงเรียนบาลีจนได้รับการโปรดเกล้าจากในหลวงรัชกาลที่9ให้เป็นนาคหลวงดังนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่สำหรับผมนะสำหรับผมคือมันเป็นหน้าที่ของพระ พอเมื่อคุณโตขึ้นคุณต้องสร้างเด็กรุ่นใหม่ขึ้นมาอันนี้เป็นเรื่องปกติศาสนาที่ดีต้องอยู่กับความเปลี่ยนแปลงให้ได้ครับ ศาสนาที่อยู่กับความเปลี่ยนแปลงไม่ได้ นั่นก็เป็นศาสนาที่ไม่รอดครับเหมือนกับช่องคุณก็ได้อะจากเมื่อก่อนนี้ช่องคุณธุรกิจหลักของคุณอยู่กับแท่นพิมพ์อะพอวันหนึ่งผ่านไปคุณก็ต้องเริ่มสู่ดิจิตอลต้องเริ่มทำคอนเทนต์ออนไลน์ศาสนาก็เหมือนกันมีใครยังใช้หนังสือบุตรสมุดข่อยอยู่ไหมฮะใบลาน กระดาษสาโลกมันเปลี่ยนไปแล้วไงฮะ ทำไมเราจะต้องแช่อิ่มศาสนาเอาไว้กับเหมือนมะม่วงเหมือนมะดันศาสนานะครับไม่ใช่มะม่วงไม่มะดันเราไม่จำเป็นต้องแช่อิ่มศาสนาก็ได้ เราต้องหาจุดยืนให้ชัดซึ่งไอ้เรื่องพวกนี้มันไม่ใช่เพิ่งเกิดนะครับไม่จำเป็นต้องฟังไม่จำเป็นต้องทนแล้วผมก็รู้สึกด้วยว่า นักบวชในประเทศนี้ไม่ต้องแคร์กับ เสียงและคำวิจารณ์อะไรหรอกครับ ช่วงรัชกาลที่4รัชกาลที่5เนี่ยเราจะเจอปัญหาอย่างหนึ่งในสังคมไทยก็คือเขามองว่าช้อนส้อมเนี่ยเป็นของฟุ่มเฟือยแต่ในขณะนั้นในนโยบายของทางบ้านเมืองการใช้ช้อนส้อมรวมไปถึงช้อนกลางเนี่ยมันช่วยลดการกระจายตัวของโรคลดปัญหาโรคระบาดได้เลยอยากให้คณะสงฆ์เนี่ยเป็นตัวอย่างตอนนั้นก็คณะสงฆ์กับญาติโยมก็แบ่งออกไปสองข้างครับข้างหนึ่งก็บอกว่าช้อนส้อมเนี่ยเป็นเรื่องของเวรกรรมเป็นเรื่องของความฟุ่มเฟือยเป็นความมักมากของภิกษุเป็นภิกษุเลวทรามไปถึงขนาดนั้นเลยแล้วผมถามคุณเนี่ยโลกผ่านมา100 กว่าปีเนี่ยคุณยังจะเห็นพระใช้ช้อนส้อมคุณยังจะไปก่นด่าพระหรือไปจับพระสึกไหมครับว่าพระใช้ช้อนส้อมยุคถัดมาอะไรอีกอะไฟฟ้าครับ ผมจำได้ว่าช่วงประมาณรัชกาลที่6มั้ง ไฟฟ้าเริ่มเข้ามาสู่สยามถ้าผมจำไม่ผิดนะญาติโยมก็ให้ใช้ไฟฟ้าเพราะมองเป็นเรื่องดีเนาะมันก็จะมีแบบพวกโยมสายอนุรักษ์นิยมอีกแบบว่ากลางวันไม่อ่านหนังสือก็ใช่พอจะมาอ่านอะไรกลางคืน ฟุ่มเฟือย สิ้นเปลืองเกินสมณะบริโภคภิกษุรูปไหนที่ใช้ไฟฟ้าเนี่ยถือเป็นผู้มักมากในกามคุณแล้วผมถามว่าเนี่ยโลกผ่านมาอีกเกือบ100 ปีเนี่ย คุณยังคิดว่าพระภิกษุที่ได้เข้าถึงไฟฟ้าเนี่ยยังเป็นภิกษุมักมากในกามคุณอยู่ไหมครับ คนไทยเราเนี่ยโดยสันดานโดยกมลสันดานเนี่ย ไม่เคยยอมรับได้กับความเปลี่ยนแปลงเลยทั้งศาสนาพุทธเนี่ยสอนให้ยอมรับเกี่ยวกับความ เปลี่ยนแปลงเสมออนิจจังทุกขังอนัตตาไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่มีตัวตนแต่ปรากฏว่าโอ้โหชาวพุทธไทยเนี่ยตั้งแต่ดึกดำบรรพ์มาเนี่ยประทานโทษเถอะยึดติดกันสุดๆโดยที่แบบไม่ได้คิดจะปล่อยวางกับอะไรเลยอะไรก็ตามที่มันเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆ disruption ใหม่ๆเราจะไปกีดกันเราจะไปหาว่าพระท่านเนี่ย มักมากไปซะหมดผมว่าอย่างนี้ก็ไม่ถูก ผมว่าตั้งแต่โซเชียลเกิดมาใหม่ๆ Facebook High Five คนบ่นกันเรื่องนี้พอสมควรแล้วแหละบ่นกันมาตลอดสมัยที่โลกยังไม่มีระบบดิจิตอลเนี่ยโลกยังเป็นระบบแผ่นเสียงอยู่เนี่ย สมัยก่อนก็มีเจ้าประคุณสมเด็จรูปหนึ่งอดีตเจ้าอาวาสวัดเทพศิรินทราวาส ไปห้องอัด บันทึกแผ่นเสียงผมย้ำนะบันทึกแผ่นเสียงสมัยก่อนก็เหมือนเดิมโยมก็จะโอ๊ยไปทำไมใครมันจะฟังกันแผ่นเสียงโลกนี้มีใครมีตังซื้อเครื่องแผ่นเสียงนู่นนี่นั่นว่ากันไปแต่ผมถามว่าในโลกผ่านมาอีกเป็น100 ปีเช่นกันทุกวันนี้ใครได้เก็บแผ่นเสียงของเจ้าพระคุณสมเด็จเจริญญาณวโร เสร็จแล้วก็เอามาถ่ายลงเป็นไฟล์ MP3 หรือเอาไปลง YouTube มันกลายเป็นคุณค่าทางประวัติศาสตร์ถามว่าถ้าเกิดวันนั้นเจ้าพระคุณสมเด็จถ้าท่านเชื่อกับไอ้เสียงนกเสียงกาเหล่านั้นน่ะ ชนรุ่นหลังจะไม่มีมรดกทางธรรมได้ฟังแน่นอน หมดโลกของแผ่นเสียงไปมาสู่โลกของเทปแคสเซ็ตอย่างหลวงพ่อพยอมก็โดนด่าเยอะนะฮะเป็นเด๋อดอกสะเดาเหรอทำไมมึงต้องเทศตลกอะไรเงี้ยสมัยก่อนโดนนักการเมืองบางคนด่าจริงนะแล้วเรียกหลวงพ่อพยอมไอ้เด๋อนะแต่ผมถามพอเวลาผ่านไป หลวงพ่อพยอมก็เป็นหนึ่งในพระไม่กี่รูปนะที่เดินสายเทศ ตามโรงเรียนต่างๆและประสบความสำเร็จ และไอ้เทปแคสเซ็ตเหล่านี้ก็ถูก transform ออกเป็นไฟล์ MP3 มาสู่ระบบสตรีมมิ่งออนไลน์เหมือนกันอยู่ใน YouTube อยู่ในสื่อต่างๆอยู่ในพอดแคสต์ต่างๆแล้วผมถามว่าเนี่ยมันไม่ใช่มรดกทางธรรมเหรอแล้วในทางกลับกันไอ้คนที่ด่ามาตลอดเนี่ย มรดกทางธรรมมรดกทางศาสนาของพวกมึงอยู่ไหน มึงได้แต่ด่าแล้วมึงก็จากไป มึงไม่ได้ให้อะไรกับสังคมโลกไว้เลย ท่านไพวันทำมาแล้วทุกอย่างนะคุณถือใบลานแกก็เทศแบบจารีตแกก็ทำอย่างผมเคยนิมนต์ท่านไพวันไปถือใบลานต่อหน้าโยมที่บ้านพักคนชราบางละมุงเนี่ย ผมไม่เห็นมีใครจะตามไปให้กำลังใจแกแล้วครับ 250,000 คนกับ happy มากกว่าที่ท่านไพวันมาตลกโปกฮาแบบนี้ ดังนั้นอย่ามาขิงกับพระความรู้สึกผมอะพระเนี่ยก็ขังตัวเองไว้ในคุกทั้งแบบคุกจีวรคุกพระวินัยแล้วว่าคุกอารามดังนั้นผมว่าเขาเข้าถึงศาสนาเขาทุกลมหายใจเขาอยู่แล้วแหละเพราะเขาเลือกที่จะเดินมาสู่ทางนี้แล้วอะแต่ถามว่าใครจะปฏิบัติดีปฏิบัติไม่ดีแล้วแต่เขาแต่ประเด็นคือถ้าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายเลยแต่คุณจะไปหาเรื่องว่าเขาผิดเนี่ยผมว่าวิธีคิดอย่างนี้มันนอกจากจะไม่ได้ช่วยจรรโลงศาสนาให้ดีขึ้นแล้วผมว่ายังทำให้ศาสนาพังด้วยซ้ำ ศาสนามันอยู่สูงมานานแล้วนี่ฮะเพราะเราไป classify ว่าพระเป็น categories เดียวกับเจ้าเพราะสำนวนไทยโบราณก็จะใช้กันมาชัดคือเป็นพระเป็นเจ้ากับพระกับเจ้า จริงๆเราจะต้องเรียก บุรุษผู้โกนผมใส่ชุดส้มๆตามหลักศาสนาพุทธเนี่ย เราต้องเรียกเขาว่าภิกษุแต่จริงๆคำว่าพระเนี่ยมันคือยศนะฮะจริงๆแล้วที่จริงเขาคือเป็นภิกษุเป็นนักบวชพอเราไปยกท่านไว้ซะสูงปุ๊บเนี่ย มันก็เหมือนกับ เราไปยกคนธรรมดาคนหนึ่งให้เป็นเหมือนตี่จูเอียะหรือศาลพระภูมิอะครับ เราเลยเริ่มไม่ทวีตเขาเป็นคนแล้วเราทวีตเขาเป็นอะไรก็ไม่รู้อะถึงเวลาเอาเข้าจริงๆปุ๊บ ยูก็ละเมิดสิทธิมนุษยชนเขาไปโดยไกลๆ เช่น พอถามถึงนักบวชของสิทธิในการเลือกตั้งคุณบอกอ๋อเราจัดพระเอาไว้เป็นคนพิการหรือคนวิกลจริตจัดไว้ใน categories เดียวกัน หรือแม้กระทั่งการเป็นพยานในศาลหลายๆครั้งเนี่ยแม้กระทั่งสายตาของกฎหมายยังมองเลยว่าพระ เหมือนคนวิกลจริตอีกตามเคยเหมือนบุคคลเสมือนไร้ความสามารถไม่ควรจะมาเป็นพยานในศาล หรืออย่างที่เมื่อก่อนนี้เคยมีเสรีนิยมบางคนเถียงกันว่าทำไมพระต้องมีสิทธิพิเศษในการนั่งเก้าอี้พิเศษตามโรงพยาบาลหรือเรือรถเมล์ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องที่น่าจะภูมิใจเลยนะที่การที่พระภิกษุซึ่งเป็นผู้ชายทั้งแท่งแล้วต้องไปนั่งแย่งที่กับคนพิการคนชราคนท้องเนี่ย ใช่มันดูเหมือนสิทธิพิเศษแต่จริงๆแล้วอ่ะเขาแค่ classify คุณไว้กับกลุ่มบุคคลเสมือนไร้ความสามารถหรือเปล่า เด็กรุ่นใหม่ก็สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเขาเองอยู่แล้วแต่ไอ้คนเผยแผ่เนี่ยจะมียุทธวิธียังไงที่จะสามารถ ทำให้คนรุ่นใหม่หันมาสนใจได้ต่างหากผมว่าแต่ละคนก็มีวิธี approach ที่ต่างกันไปแต่จุดจุดหนึ่งเนี่ย ประเทศเรา ต้องมีจุดยืนที่ชัดด้วยว่าเราจะเอายังไงกับศาสนาหมายถึงว่าเราจะเป็นรัฐฆราวาสเราจะเป็นรัฐศาสนาหลักการง่ายๆอย่างเงี้ยประเทศเรายังสับสนปนเปและเอาไม่ถูกเลยผมพูดตรงๆ ถ้าจะส่งเสริมศาสนาก็ส่งเสริมอย่างเท่าเทียมกันรัฐวางยุทธศาสตร์ให้ชัดศาสนามีหลายระดับประชาชนก็มีหลายระดับครับก็ให้เขาค่อยๆไต่เต้ากันไป ท่านไพรวัลย์กับท่านสมปองก็เป็นหนึ่งบันไดบันไดหนึ่งวันหนึ่งเขาอาจจะฟังท่านสมปองท่านไพรวัลย์วันนี้เขาอาจจะ enjoy แต่อนาคตก็อาจจะไม่ enjoy แล้วก็ได้เขาอาจจะไปหาหลักธรรมะที่มันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นที่มันตอบโจทย์เขามากขึ้นก็ได้สังคมไทยเราต้องหยุดคิดแทนคนอื่นมากครับเพราะถ้าเราคิดแทนคนอื่นมากไปเหนื่อยนะฮะเสียจริตเปล่าๆแล้วก็เคารพเสียง 250,000 ที่ 250,000 ถึง 300,000 ที่เขาไปเฮเฮกันอยู่ที่บน Facebook ท่านไพรวัลย์ด้วยครับ